เป็นทุกข์เพราะรักกับบ่รัก มาปิเยหิสมาคัญชิ อัปปิเยหิ กุดาจนัง ปิยานัง อดัสสนังดุขขัง อปิยานันจะ ดัสสนัง บ่ว่าเวลาใด บุคคลบ่ควรติดพัน กับสิ่งเป็นที่รัก และบ่เป็นที่รัก เพราะการบ่เห็นสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ และการพบเห็นสิ่งบ่เป็นที่รัก ก็เป็นทุกข์ ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต ภิกษุสามเณร และภิกษุณี ซึ่งเป็นพ่อแม่ลูกกัน ทั้งสามบวชแล้วก็คลุกคลีกัน ไปมาหาสู่กัน ดุจสมัยยังอยู่ครองเรือน พระพุทธเจ้าตรัสเรียกมาสอบถาม และสอนว่า บ่ควรทำสัตว์และสังขารทั้งหลาย ให้เป็นที่รัก แล้วตรัสภาษิตนี้เป็นต้น บ่ควรติดพัน หรืออย่าสมาคม ภาษาบาลีว่า สมาคัญชิ คือ บ่ควรทำอิหยังอิหยังให้เป็นที่รัก และบ่ควรทำอิหยังอิหยัง ให้บ่เป็นที่รัก สิ่งเป็นที่รัก และบ่เป็นที่รัก ได้แก่สัตว์ เช่น ภรรยาและบุตรและสังขารทั้งหลาย เช่น บ้านและรถ เพราะถ้าต้องพลัดพรากกับสิ่งเป็นที่รัก ก็เป็นทุกข์ และถ้าต้องอยู่ใกล้กับสิ่งบ่เป็นที่รัก ก็เป็นทุกข์ ต่อมาทั้งสามคนก็สึกไปอยู่นำกัน บุญบาปนี่เป็นคู่คือเงา เงานั้นไปตามเฮาสู่วันบ่มีเว้น คันเฮาพาเล่นพามันเต้นแล่น พามันเวาะแอนฟอนเงานั่นแอนนำ เฮานั่งย่องย่อเงาก็นั่งลงนำ ยามเฮาเอาหลังนอนก็อ่อนลงนอนด้วย คันเฮาโตนลงห้วยภูเขาหลายลัน ขึ้นต้นไม้ผาล้านด้านเขา เงาก็ตามเลี้ยวเกาะเกี่ยวพันธนัง บ่ได้มียามเหินห่างไกลกันได้ อันนี้ฉันใดแท้ทั้งสองบุญบาป มันก็ติดต่อกลนำสนผู้ทำ นั่นแล้วพี่น้องเอ้ย